กราบเรียนคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผม Petto Fushigi อีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาไปดูโปเกมอนสาย defense ทั้งหมดนะครับผมใครที่ชอบสายแท้งหรือว่าอยากรู้ว่าตัวละครสาย defense เนี่ยมีตัวละครอะไรบ้างและทำอะไรได้บ้างเนี่ยแนะนำเลยครับผมให้ดูจนจบเลยนะครับเอาละเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมเราไปดูกันเลยดีกว่าครับโปเกมอนสาย defense ตัวที่1ยาโดรันเรียกได้ว่ายาโดรันมีค่าป้องกันและค่าสนับสนุนสูงมากๆเลยครับถึงความยากในการเล่นระดับกลางแต่ผมบอกไว้เลยนะครับว่ายาโดรันเนี่ยเล่นไม่ยากเลยนะครับผมและก็ skill เนี่ยป่วนมากๆเลยครับ การโจมตีธรรมดาของยาโดรันเป็นการโจมตีระยะไกล Passive Skill Oblivious หรือหลงลืมนะครับผมยาโดรันเป็นโปเกมอนที่มึนนะฮะมึนมากๆเลยครับผมเมื่อยาโดรันโดนโจมตีความเสียหายที่ได้รับจะไม่ส่งผลโดยทันทีโดยความเสียหายนั้นจะค่อยๆมีผลทีละนิดและสะสมจนครบในภายหลังและขณะที่อยู่ในช่วงรับความเสียหายหากเราโจมตีเป้าหมายได้เราจะได้รับ HP บางส่วนกลับคืนรวมถึงจะลดค่าการป้องกันทางเวทมนต์ของเป้าหมายด้วยครับเลเวลที่1-3 เป็นยาดงนะครับ skill A Water Gun ยาดงจะพ่นน้ำโจมตีเป้าหมายสร้างความเสียหายและลดความเร็วในการเคลื่อนที่เป็นระยะเวลาสั้นๆการกด Water Gun ค้างไว้จะเพิ่มความเสียหายและเพิ่มพื้นที่การโจมตีขึ้นหรือว่าระยะการโจมตียาวขึ้นนั่นเอง skill ต่อไป skill B skill Slack Off ยาดงจะฟื้นฟู HP อย่างต่อเนื่องโดยหากได้รับความเสียหายระหว่างฟื้นฟูค่า HP ที่ฟื้นฟูจะลดลงครับถ้าเกิดอยากเพิ่ม HP โดยที่ไม่มีใครมาขัดนะครับผมแนะนำให้ไปนอนในพงหญ้านะครับอย่าไปนอนใกล้ๆเขาหรือนอนให้เขาเห็นนะฮะมันล่อเท้าเกินไปครับ
<laughs> นอนสบายเลย
skill ต่อไป skill level 6อ่านชื่อโคตรยากเลยครับ skill A skill นี้ฮะ Scroll หรือ Scroll ช่างมันเถอะฮะ skill นี้ยาโดรันจะปล่อยน้ำร้อนโจมตีเป้าหมายสร้างความเสียหายลดความเร็วในการเคลื่อนที่พร้อมกับอาจจะติดสถานะเผาไหม้ด้วยครับ skill A skill ต่อไป Surf ผมแนะนำ skill นี้เลยครับผมให้เลือกมาใช้เลยนะครับ skill นี้ยาโดรันจะสร้างคลื่นน้ำและขึ้นไปยืนบนคลื่นน้ำนะครับผมพร้อมกับปล่อยโจมตีใส่ศัตรูด้านหน้าและสร้างความเสียหายตลอดแนวเส้นครับโดยคลื่นลูกแรกเนี่ยจะกระแทกศัตรูและปล่อยคลื่นลูก2ลูก3เข้าโจมตีอย่างต่อเนื่องครับขอแซว skill โปเกมอนน้ำหน่อยนะครับคลิปที่แล้วเนี่ยเป็นโปเกมอนสาย attack ใช่ไหมครับก็จะมีอูอูแล้วก็มีเกโคกะซึ่ง2ตัวเนี้ยก็มี skill Surf เหมือนกันครับผมก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะโปเกมอนเนี่ยมันชอบเล่น surf กันเหรอครับมันก็เลยเป็น skill นี้กันทุกตัวเลยเนี่ย เลเวลต่อไปเลเวล8 สกิล B Amnesia สกิลนี้ผมแนะนำให้ combo กับสกิล Surf นะครับ ลดความเสียหายจากโปเกมอนที่อ่อนแอกว่า อีกทั้งเพิ่มพลังป้องกันแก่ผู้ใช้และมีผลเพิ่มความรุนแรงของท่า Scalrot Surf จำนวน1ครั้ง หลังจากการใช้ท่า Amnesia combo ของยาโดรันเนี่ยไม่ยากเลยครับ ให้ใช้ท่า Amnesia ก่อนแล้วค่อยใช้ท่า Surf ครับผม เพราะว่าจะทำให้ท่า Surf แรงขึ้นนั่นเองครับสกิล B สกิลต่อไป Telekinesis สกิลนี้ยาโดรันจะยกเป้าหมายขึ้นบนอากาศ และเป้าหมายไม่สามารถตอบโต้ได้ เมื่อกดใช้อีกครั้งจะดึงเป้าหมายเข้าหาตัวผู้ใช้สำหรับใครที่ชอบเป็นผู้เล่นเดี่ยวหรือว่าผู้เล่นสายโซโล่ผมไม่แนะนำสกิลนี้นะครับสกิลนี้ผมคิดว่าเหมาะกับการที่เราเอาไปเล่นกับเพื่อนมากกว่านะฮะให้เพื่อนรุมกระทืบได้น่าจะมันนะฮะสกิลนี้ที่ไม่แนะนำไม่ได้แปลว่าไม่ดีนะครับผมแต่ผมคิดว่าอีกสกิลหนึ่งอะดีกว่าครับสกิลเลเวล9สกิล ultimate ของยาโดรัน Slow Beam เมื่อกดใช้ยาโดรันจะโจมตีศัตรูอย่างต่อเนื่องจะสร้างความเสียหายพร้อมกับพันธนาการศัตรูไว้และสร้างโล่ขึ้นมาปกป้องตัวเองโดยที่เป้าหมายไม่สามารถตอบโต้ได้ขณะที่ใช้ท่านี้อยู่นั่นเองโปเกมอนตัวต่อไป คาบิกอน คาบิกอนเป็นตัวละครสาย defense ที่เล่นง่ายมากครับผมแล้วก็โคตรถึกเลยครับบีดีที่สุดคือความถึกนี่แหละฮะตัวนี้อย่างอื่นไม่มีอะไรดีแล้วฮะ แซวเล่นๆนะอย่างงอนนะคาบิกอนนะจริงคาบิกอนเนี่ยเป็นตัวที่ป่วนศัตรูได้ดีมากนะครับผมและขนาดตัวของมันเนี่ยมันก็ทำให้ศัตรูเนี่ยเล่นได้ยากครับผมแล้วก็เดินผ่านมันไม่ได้ด้วยนะ เรามาดู passive และการโจมตีของคาบิกอนกันเลยดีกว่าครับ การโจมตีเป็นแบบระยะประชิดหรือว่าระยะใกล้ครับ ส่วน passive Gluttony เพิ่มผลที่ได้รับจากการกินเบอร์รี่ชนิดนั้นๆนะครับผม สกิลเลเวล1-3 สกิล A สกิล Tackle คาบิกอนจะพุ่งโจมตีไปยังพื้นที่เป้าหมาย สร้างความเสียหายและลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรูเป็นเวลาสั้นๆ สกิลต่อไปสกิล B สกิล Rest คาบิกอนจะทิ้งตัวนอนหลับและทำการฟื้นฟู HP ของตัวเอง โดยการนอนของผู้ใช้จะมีผลทำให้ทีมศัตรูไม่สามารถเดินผ่านตัวได้ สกิลนี้ผมยังชอบเลย พอใกล้ตายก็กดนอนแล้วก็นอนขวางทางอะผมอย่างฮาเลยฮะ ตื่นเฮ้ยตื่นเขาตีกันตายอยู่แล้วในสนามรบแล้วแกจะมานอนอย่างนี้ไม่ได้ ตื่น เลเวลต่อไปเลเวล6 สกิล A Heavy Slam คาบิกอนจะทำการกระโดดทิ้งตัวไปยังพื้นที่เป้าหมาย สร้างความเสียหายและทำให้ติดชะงักชั่วขณะครับ สกิลนี้ผมแนะนำเลยครับผมเป็นสกิลที่เอาไว้ขัดจังหวะศัตรูได้ดีมากๆเลยครับ สกิล A สกิลต่อไป Fail ผมไม่รู้จะออกเสียงสกิลนี้ยังไงดีครับเพราะว่ามันแบบเหมือนกับคำว่าล้มเหลวเลยครับ เหมือนกับคำว่า mission fail เลย ยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ เมื่อกดใช้สกิลนี้การโจมตีปกติจะเพิ่มความรุนแรงมากขึ้น ขณะเดียวกัน HP ของผู้ใช้ก็จะลดลง เลเวลต่อไปเลเวล8 สกิล B สกิล Block คาบิกอนจะสร้างโล่ไปด้านหน้าของตัวเอง โล่นี้จะตามตัวนะครับผม แล้วก็ป้องกันไม่ให้ศัตรูเนี่ยเดินผ่านได้พร้อมกับกระแทกศัตรูที่สัมผัสกับโล่นะครับ สกิลนี้ผมแนะนำให้ใช้ควบคู่กับสกิล A นะครับผม สกิล Heavy Slam นะครับ ให้ใช้คู่กันได้เลยครับ จะใช้ Heavy Slam ก่อนหรือใช้บล็อกก่อนก็ได้ครับผม หรือว่าจะใช้บล็อกไว้หนีก็ได้นะครับผม เดินถอยหลังก็ได้นะฮะ เดินถอยหลังแต่ว่าหันหน้าใส่มันก็ได้ครับ สกิลต่อไปสกิล Yawn หรือว่าสกิลหาวนั่นเองครับผมคาบิกอนจะพ่นควันใส่เป้าหมายนะครับผมทำให้เกิดสถานะหลับครับ หรือว่าง่วงนั่นเองครับ ตัวเองหลับไม่พอยังทำให้คนอื่นหลับอีกนะเนี่ย เลเวลสุดท้ายเลเวล 9 Ultimate Power Nap คาบิกอนจะกระโดดนอนหลับกลางอากาศ และจะสร้างความเสียหายจากเสียงกรนแก่ศัตรูโดยรอบ พร้อมกับฟื้นฟู HP ขณะหลับ และบางท่าสามารถกดใช้ได้แม้จะหลับอยู่ โดยจะกลิ้งตัวเข้าไปโจมตีเป้าหมาย ขนาด Ultimate ยังเป็นนอนเลยอะนะมันสายนอนที่แท้ true จริงๆ หลับอยู่ก็สู้ได้เว้ย โปเกมอนตัวต่อไปอีวาพาเลสเป็นโปเกมอนที่เล่นง่าย แต่ว่าคาบิกอนเล่นง่ายกว่าครับ Basic Attack และ Passive ของ e v a p a r a d e เมื่อ e v a p a r a d e HP น้อยกว่าครึ่งหนึ่ง พลังโจมตีและพลังโจมตีเวทจะเพิ่มขึ้น การโจมตีปกตินะครับผมก็จะเป็นระยะประชิดนะครับผมถึกไม่พอ damage ยังแรงอีกนะครับเนี่ย e v a p a r a d e เนี่ย ก่อนที่เราจะเป็น e v a p a r a d e เราจะเป็นอิชิซึไมก่อนนะครับผมในเลเวล 1-3 Skill A Rock Slide อิชิซึไมจะทำการโยนก้อนหินโจมตีไปยังพื้นที่เป้าหมาย สร้างความเสียหายและทำให้ติดชะงักชั่วขณะ ต่อไปสกิล B สกิล Fury Cutter อิชิซึไมจะโจมตีด้วยกรงเล็บ และการที่เราโจมตีศัตรูตัวเดิมหลาย ๆ ครั้งด้วยท่านี้จะเพิ่มความเสียหายขึ้นไปอีกครับ ต่อไปเลเวล 4 เราจะพัฒนาร่างกายเป็นอีวาพาเลตแล้วนะครับ สกิลนี้เนี่ยเป็นสกิลที่ผมแนะนำเลยครับผม สกิล Rock Tomb อีวาพาเลตจะทำการสร้างรอยแยกบนพื้นที่เป้าหมาย เรียกหินขึ้นมาก่อตัวเป็นกำแพง โดยหากกดใช้อีกครั้งจะเป็นการสลายกำแพงครับ ซึ่งสกิลนี้เนี่ยมันจะ combo กับสกิลหนึ่งได้ดีมาก ๆ เลยครับผม ไปดูต่อกันเลยนะครับ สกิล A สกิลต่อไป Shell Smash โทษโทษโทษบทมันส่งมาให้แบบนี้นะฮะ ไอได้ยินคำว่า smash นี่นึกถึงเดกูตลอดเลยฮะ <laughs> สกิลนี้นะครับผม เมื่อเรากดใช้จะทำการเสริมพลังให้แก่อีวาพาเลตนะครับผม โดยการแปลงเปอร์เซ็นต์ของค่า defense และค่าป้องกันเวทของเรานะครับผมนำไปเสริมพลังให้แก่ Attack และ Attack เวทนะครับผม รวมทั้งยังช่วยเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ของอีวาพาเลตเป็นเวลาสั้นๆด้วยครับ smash ไปแป๊บเดียวเจ็บคอเลยฮะ เลเวลต่อไปเลเวล6นะครับผมสกิล B Stealth Rock อีวาพาเลตจะทำการขว้างกลุ่มเศษหินจำนวนมากไปยังพื้นที่เป้าหมายและสร้างความเสียหายครับ หรือว่ารอให้กลุ่มเศษหินเนี่ยมันหมดระยะเวลาการทำงานของสกิลนะครับผมแล้วมันจะระเบิดกระจายเศษหินออกมารอบทิศทางเลย แล้วก็จะสร้างความเสียหายแก่ศัตรูครับ แต่ว่าสกิลนี้ผมรู้สึกว่ามันทำ damage ได้น้อยมากๆเลย แล้วก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ แล้วมันไม่ slow ด้วยนะฮะสกิลนี้สกิล B สกิลต่อไป X-Scissor อีวาพาเลตจะทำการพุ่งโจมตีเป้าหมายสร้างความเสียหายพร้อมกับกระแทกใส่เป้าหมาย หากสามารถกระแทกเป้าหมายเนี่ยให้ชนกำแพงได้จะมีผลทำให้ศัตรูเกิดอาการชะงักเป็นเวลาสั้นๆครับ ซึ่งสกิลเนี่ยมันควบคู่กับสกิล A สกิลแรกที่ผมแนะนำไปเลยครับ เรามาดู combo ของมันเลยดีกว่าครับ combo นี้ให้กดสกิล Rock Tomb ก่อนนะครับผมสร้างกำแพงขึ้นมาแล้วกดสกิล X-Scissor นะครับผมเป็นการโจมตีอัดกำแพงครับผมไม่ให้ศัตรูของเราเนี่ยหนีไปไหนได้ครับ เรียกได้ว่าเป็น combo ที่โหดมาก ๆ เลยครับสกิล ultimate สกิลต่อไป Rubble Rouser สกิลนี้ e o p i r a t e เนี่ยจะสร้างเกราะป้องกันหลังจากนั้นก็จะสร้างความเสียหายแก่ศัตรูโดยรอบในระยะใกล้เคียง และหากเราได้รับความเสียหายระหว่างที่ใช้ท่านี้ศัตรูโดยรอบก็จะได้รับความเสียหายเพิ่มเติมอีก e o p i r a t e เนี่ยก็เป็นตัวละครที่ดีนะฮะทั้ง damage แรงแล้วก็ movement ดีนะครับผมใครที่ชอบก็ e o p i r a t e ก็เป็นโปเกมอนที่ดีนะครับผมในการเลือกหยิบมาใช้สำหรับสาย defense ครับเพราะว่า damage ของ e o p i r a t e เนี่ยแรงและมี CC นะครับผมแถมถึกมากๆด้วยครับผมแล้วก็เคลื่อนไหวหรือ movement เนี่ยดีมากๆเลยใครที่ชอบเนี่ยก็ลองเล่นกันได้นะครับอิวาพาเลนเนี่ยโปเกมอนตัวต่อไปคาแม็ก
Blastoise.
คาแม็กเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นโปเกมอนที่ไม่มีอยู่ใน Nintendo Switch ครับ แต่ว่ามีอยู่ในมือถือนะฮะ อันนี้ผมก็หาข้อมูลมาให้คุณผู้ชมเลยนะครับ แล้วก็สังเกตที่การโจมตีเนี่ย 4 แต่ว่าการโจมตีของตัวอื่นๆในสาย defense เนี่ยจะอยู่แค่ 3 เพราะฉะนั้นคาแม็กเนี่ยเป็นโปเกมอนที่โจมตีรุนแรงมากที่สุดครับ เพราะว่าเพิ่มมา 1 นะฮะ ค่า status ของคาแม็กเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ได้แย่เลยนะฮะ ถือว่าดีด้วยซ้ำนะครับผม โอเค เราไปดู passive ของคาแม็กกันเลยดีกว่า passive ของคาแม็ก Torrent เมื่อคาแม็กเหลือ HP น้อยกว่าครึ่ง พลังโจมตีและพลังโจมตีเวทจะเพิ่มขึ้น การโจมตีธรรมดาของคาแม็กก็เป็นการโจมตีระยะไกลนะครับ เพราะว่าเป็นโปเกมอนน้ำมันก็พ่นน้ำนะฮะเลเวล1-3 เราจะเป็นเซนิกาเมะก่อนนะครับสกิล A Water Gun เซนิกาเมะจะทำการโจมตีโดยการยิงน้ำออกไปสร้าง damage และลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของโปเกมอนฝั่งตรงข้ามลงพร้อมกับผลักโปเกมอนฝั่งตรงข้ามและติด stun นะครับสกิลต่อไปสกิล B Skull Bash เซนิกาเมะเจ้าหัวมงนะครับผมพุ่งไปยังศัตรูอย่างรวดเร็วพร้อมกับติด stun ด้วยนะครับเอาหัวมงไปหนึ่งที เลเวลต่อไปเลเวล5จากเซนิกาเมะก็จะกลายเป็นคาเมลสกิล A Hydro Pump สกิลนี้นะครับผมไม่ต่างอะไรกับสกิล Water Gun เลยครับ แค่เพิ่มความเสียหายที่ได้รับจากสกิลแค่นั้นเองครับสกิล A สกิลต่อไป Water Spout คาเมลทำการพ่นน้ำขึ้นไปบนฟ้า และน้ำก็จะตกลงมาใส่โปเกมอนสร้างความเสียหายและลดความเร็วการเคลื่อนที่ของโปเกมอนฝั่งตรงข้ามครับเลเวลต่อไปเลเวล6ผมไม่แน่ใจว่าพอเลเวล6แล้วเนี่ยคาเมลมันจะกลายเป็นคาแม็กหรือเปล่านะครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะหรือว่าเลเวล9ถึงจะกลายเป็นคาแม็กอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับสกิล B สกิล Surf เนี่ยเห็นไหม skill Surf เนี่ยมีทุกตัวเลยนะฮะ ลองสังเกตดีๆนะครับผมโปเกมอนน้ำเนี่ยมีทุกตัวเลยนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมนะฮะคาเมลเนี่ยจะทำการขึ้นไปยืนบนน้ำนะฮะ แล้วก็จะโต้คลื่นเนี่ยไปชนศัตรูนะครับผมทำ damage และติด stun ชั่วคราวครับ skill B skill ต่อไป Rapid Spin คาเมลจะทำการเก็บหัวเข้าไปในกระดองนะครับผมแล้วก็เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ และลดความเสียหายที่ได้รับนะครับผมพร้อมกับปล่อยน้ำเนี่ยออกไปรอบๆตัวนะครับผมเพื่อห้าม damage นะครับเลเวลต่อไปเลเวล9กลายเป็นคาแม็กแล้วครับผมคาเมล ultimate Hydro Typhoon คาเมลจะทำการมุดหัวเข้าไปในกระดอง แล้วพ่นน้ำเพื่อโจมตีขณะหมุน และยกศัตรูลอยขึ้น เมื่อใช้ ultimate คาเมกจะเพิ่มเกราะนะครับผมป้องกันนะครับขึ้นมาครับเรียกได้ว่าเป็น ultimate ที่เอาไปเปิดไฟได้ดีมากๆเลยครับ โอเคครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็จบกันไปนะครับผมกับโปเกมอนสาย defense นะครับผมไม่รู้นะว่าพอเกมเปิดแล้วเนี่ย skill ของตัวละครเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าตอนเนี้ย skill ที่ผมรู้มาก็มีเพียงแค่เท่านี้นะครับผมยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับคุณผู้ชมครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมขอไลค์เยอะๆเลยนะครับโอเคครับผมแล้วเจอกันนะครับผมแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ